อาจารย์ไข่นะครับแกเป็น อาจารย์เกี่ยวกับพวกของ นะครับเสน่ห์นะครับผมแล้วก็พวกไอ้ว่านต่างๆนะครับแล้วก็คนนี้ก็มือตากล้องนะครับผมบังชัยนะครับผมแข่งอ่า ปะเหลียนนะครับ แล้วก็ถัดไปก็นะครับนี่ก็เป็นอ่าที่ที่ที่ผ่านมาสี่ห้าวันนะครับ โครงการ อ่าทำนา อ่าที่เกาะยาวนะครับทำนาแบบว่า อ่า ในทะเลนะครับผมมันมีทะเลล้อมรอบแล้วก็มีนามีอะไรนะครับต้นไม้ นะครับ
เขานาลี
เขานาลีนะครับประธานว่าเขานาลีนะ นี่อาจารย์ไข่ก็กำลังปั่นอยู่หนึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับได้ครบห้ารอบคนละห้ารอบนะครับผม อ่า ปั่นอยู่นะครับผม นะครับนี่ก็เป็นอ่าวังปลาช่อนปลาดุกนะครับผม ที่หัวรถก็มีอยู่สองตัวนะครับเดี๋ยวไปต้มยำทำแกงนะครับปลาต้มยำปลาช่อน อ่านู่นจันไข่ก็ปั่นไปนะครับ อ่าประธานก็ยืนยิ้มอยู่นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าโดนตอนไหนมา <laughs> โอ้ยกาก็สองกับตัวนะครับนี่ธรรมชาตินะครับผมก็มีนู่นนู่นครับผมนู่นฝั่งภูเขานะครับก็มีนะครับทะเลก็ไม่ได้ชมเพราะว่าตอนนี้เป็นท้องนากันไปก่อน ทะเลก็ไปตอนบ่ายๆนะครับผมตัดไม้ไผ่กันอีกทำโครงการขนำโครงการนะครับ โคกไก่ก่อนนะครับผมชุดนี้ ตอนนี้อาจารย์ไข่ก็ครบหนึ่งรอบนะครับต่อไปก็เป็นกับผมเองตอนนี้พักวิดีโอไปก่อนนะครับผม